คือคนแถวบ้านผมว่าเป็นคนตัดผมในหลวง
ครับ
แล้วเขาให้เม็ดมา แล้วเขาก็ บ้านเขาไม่มีที่ปลูกเขาไม่ให้ผมปลูก ต้นใหญ่ อร่อยมาก
ยังอยู่ กี่ปีมาแล้วเนี่ยปลูกมากี่ปีมาแล้วเนี่ย สวัสดีเช้าวันใหม่ ของวันที่ผมยังอยู่ที่บ้านสวนลาภวิไลพงศ์ ที่นี่นะครับ นี่หม้อนี้ <laughs> เมื่อคืนที่เพื่อนเห็นบรรยากาศของงานเลี้ยงใช่ไหมครับผมก็พูดบรรยายอะไรมากไม่ได้นะ เพราะว่า ก็เป็นธรรมชาติ ของการ จัดงานอะไรแบบนี้นะฮะก็เปิดเพลงเปิดอะไร ผมก็คงต้องตัดเสียงตัด เอาเพลงอื่นมาใส่แทนนะเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ดูกันต่อๆยาวๆกันไปเรื่อยๆฮะไม่ได้มีการจบอะไรกันอยู่ในคลิปเช้าวันนี้ จากการที่เมื่อวานกับข้าวเยอะมากแล้วว่าคนมาน้อยซึ่งมันก็เป็นจุดประสงค์ ของจัดงานนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็เลยทำให้เจ้า ต้มขาหมู เป็นหมัน ยังไม่มีคนกินแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาปรุงให้เขาเลยนะครับนี่ พอเช้าขึ้นมาเนี่ยมัน อาจจะที่เราใส่ไว้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใน หม้อเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใหม่นะเอากลิ้งลงไปแล้วหอมแดง <laughs> นี่ครับนี่แล้ว ลุงสอนผู้ที่รังสรรค์เมนูนี้นะในเบื้องต้นแต่ว่า เดี๋ยวผมมาทำต่อโต๊ะนี่เขาเช็ดอะไรสะอาดสะอ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเอาตะไคร้อะไรพวกนี้ใส่ก้นถ้วยหน่อย ใส่ก้นถ้วยหน่อยซอยๆใส่ก้นถ้วยให้หอมๆหน่อยเพิ่มความหอมให้มันเด่นขึ้นมาอีกนิดนึง ดังนั้นไอ้ที่ใส่ก้นถ้วยเนี่ยผมจะ ซอยให้ มัน เป็นละเอียดหน่อยนะ มันจะได้เพราะมันไม่ได้ถูกต้มไงเดี๋ยวร้อนๆราดลงไป มันจะได้หอมขึ้นมา เนี่ยฮะ ทำสักสองถ้วยแบ่ง ใส่ถ้วย เอาถ้วยนี้เยอะไป ใส่นี่หน่อย นี่ แล้วก็ มะนาว พริกขี้หนูสวนเนี่ยจนมันคล้ำแล้วเพราะว่า ทำรอไว้ว่าเดี๋ยว พอเวลาใครจะทานก็
เฮ้ยตอนนี้มีเนื้อ
ใส่ผสมได้เลยนะฮะนี่อยู่นี่ ผม ฉีกลงไป
มันจะมีตอนไหนอ่ะ มันเป็นไหน
ผมนึกว่าเขา ลุงสอนคุยผมคุยโทรศัพท์
ครับครับ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
นี่เจ้าของสูตร ลุงสรนี่เจ้าของสูตร ไม่ใช่เจ้าของสูตรสิหมายถึงว่า
อาจารย์
ภรรยาใช่ไหม
ฮะ
ภรรยาเป็นคนที่ว่าทำไอ้เมี่ยงคำที่เมื่อวานใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม ครับ
ภรรยาทำเมี่ยงคำ ก็ลุงสรก็ทำเมี่ยงคำที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ สนใจก็สั่งซื้อได้ทำตามออเดอร์นะไม่ได้เป็นการมีวางขายนะครับเพราะว่าลุงสรบอกว่า ทำตาม ที่ใบทองหลางกับใบชะพูมันออกใช่ไหม <laughs> ก็คือถ้าทำแล้วไม่มีใบทองหลางไม่มีใบชะพู
มันไม่อร่อยนะ
ก็ไม่ทำแล้วก็เลยเป็นการ ลูกค้าเนี่ยก็เลยรับประกันความอร่อยว่า ปลอดสารพิษใช่ไหมครับใช่ไหม
ปลอดสารทุกอย่างครับ
ปลอดสารทุกอย่าง
พริกก็พริกปลูกเอง
พริกก็ปลูกเอง ข่าอะไรนะมะนาว
นะมะนาวปลูกเอง
มะนาวก็ของเราเอง
มะนาวต้นนะฮะ
มะนาวก็ต้นอยู่ที่บ้าน เดี๋ยววันไหนผมจะไปทำคลิปนะครับเพื่อนๆจะไปทำคลิป สวน ลุงสรใช่ไหมอยู่แถวไหนนะ
ครับผม จรัญ13 ซอย 9 อ่ะพันธนซอย 9
ซอยพานิทนซอยพานิทนซอย9เพื่อนๆได้ยินชื่อว่าซอยพานิทนนี่เอ๊ะนี่มันกลางใจกลางเมืองใจกลางกรุงเทพใจกลาง
ปีนี้มีทุเรียนให้ดูด้วยนะแต่ผมไม่ได้ขายนะครับ
ย่าน อ๋อ
<laughs> มีทุเรียนออก
ผมกำลังจะพูดว่า เป็นผู้ที่อนุรักษ์สวน คือฝั่งธนเนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นสวนเนาะใช่ไหมฮะเป็นสวนเป็นเลือกสวนไร่นา
ครับ
ก็ เป็นผู้ที่อนุรักษ์จนได้รางวัลใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้รางวัลว่า
ของประเทศได้
รางวัลอะไรพี่เล่าให้เพื่อน
แล้วเป็นแบบว่าเป็นสถานที่แบบเป็นปอดกรุงเทพ
เป็นปอดของกรุงเทพ
ของกทม
สวนของพี่
ได้
กี่ไร่กี่งานกี่
4 ไร่
สี่ไร่เป็นสวนเลย
4 ไร่คือแบบเป็น2 ล็อก
พี่มานั่งใกล้ๆผมตรงนี้ดิเดี๋ยว FC เห็นเปล่าไกลนี่เก้าอี้มาดิ เล่าให้ฟัง
คือเป็น4 ไร่แต่2 ล็อกนะครับแบบ
นั่งตรงนี้ ครับครับ
คือ
ก็สรุปว่าเป็น ได้รับรางวัลว่า เป็นปอดกรุงเทพ
ครับผม
แล้วก็มีทุเรียนยังมีอ่ะ
มีครับทุเรียน
ทุเรียนหมอนทองเนาะท
นะหมอนุทอง
เรียนหมอนทอง
6 โลครับลูก6
มา
โล
โอ้
ลูก
แล้วมีอะไรนะที่บอกว่าลูกละขีดอ่ะ
มะยงชิด
มายงชิดเนี่ย มายงชิด ลุงสอนปลูกได้ออกมาลูกหนึ่ง
ขีด
น้ำหนัก1ขีด
หนึ่งครับผม
<laughs> ไม่ต้องไปหาซื้อที่
นครนายก
ถึงที่นครนายกอะไรนะฮะของลุงสอนก็1ขีด เดี๋ยวผมตักนี่ก่อนนะ นี่เดี๋ยวใช้กล้องนี้ให้เพื่อนๆดูเปิดกล้องนี้เพื่อนๆดูว่า นี่ครับ อุ่นรับรองวันนี้เปื่อยแน่เปื่อยแน่ ทำกับข้าวไปคุยกับลุงสอนไป ของเราชื่อว่าสวนอะไรนะสวนตาสอน ใช่ไหมฮะ
ตาตู่เขาตั้งชื่อแค่นั้นแต่บอกว่า
เราตั้งกันเองอ่ะ
จริงๆอะบอกว่าไม่ผมไม่มีชื่อครับแต่ว่า
มาดู นี่เดือดกำลังเดือดแบบนี้กำลังเดือดแบบนี้ นี่ฮะ
อาจารย์กระท้อนน่ะลูกอ่ะ8 ขีดอ่ะ
กระท้อนลูกละ8ขีด
อ่า
อ่ะเอาเป็นว่าสัญญากับผมแล้วนะว่าจะให้ผมไปเยี่ยมนะ
ครับ
ไปเยี่ยมสวน
ราชภัฏธนบุรีมาจะเนี่ยเขาพอมาเห็นเขาจะทำแพ็กเกจให้คือบอกว่าเราขาย
อืม
เราขายนี้เอ้ยเราขายแต่ถุงไม่
ครับ
เออเราขายแต่ถุงนี้แม่งกระจอกบอกต้องจะทำ
ไม่มี
ไม่มีคุณค่า
ดูเพิ่มมูลค่า
ครับนะ
เขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่า
ครับผมราชภัฏธนบุรีมาเขาจะทำนี่ทำแพ็กเกจได้เลยว่า
อ่า
นี่ต้องใส่อย่างนี้งี้งี้อืม
ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่า
ครับ
ของสินค้าดีๆปลอดสารพิษ
ครับ
ของสวนลุงสร นะฮะ อ่า
เดี๋ยว พอเยอะนะเดี๋ยวตามลงมาเลยนะ เออ
ได้ครับผมไปแน่
เออ
แล้วผมจะไปดูสูตร น้ำอะไรนะน้ำเมี่ยงคำอ่ะน้ำจิ้มเมี่ยงคำอ่ะ
ครับผม
นี่เดี๋ยวผมปรุงก่อนนะเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนๆดู ภรรยาทำอร่อยมากพริกฮะ ลงไปเดี๋ยวให้ลุงสอนกินกับน้ำมะตูม ชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบเผ็ดยังไงลุงสอน
ครับผม
มะนาว มะนาวบีบไปตั้งแต่เมื่อคืน ลุงสอนมาหั่นมะนาวให้ผมหน่อย นี่นั่งนี่นั่งนี่ ไหนๆอยู่ในคลิปด้วยกันแล้วร่วมหอลงโลงแล้วหั่นมะนาว หั่นมะนาวที่จะบีบ หั่นมะนาวบีบใส่
ผม หั่นตามสูตรผมนะ
ไม่รู้ว่าหั่นแล้วจะเอาไว้บีบใส่เนี่ย น้ำปลา โรย กระเทียมไอ้ไม่กระเทียม ผักชีธรรมดาแล้วก็ผักชีลาว ลงไป ดูในถ้วยนี้ครับ นี่น่ารับประทานไหมเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราชิมกันสองคนนี่แหละคนอื่นยังไม่ตื่น รู้สึกว่าเมื่อคืนเขา อยู่กันจนถึงเท่าไหร่นะ <laughs> ตีเท่าไหร่ อ่ะอันนี้ใส่นี่เลย จะได้เห็นไม่งั้นเราไม่เห็น บีบนะถ้วยนี้เอาอยากได้คือพูดง่ายอยากได้มะนาวสดๆ
อืมละมัน
นี่ครับ อันนี้จะเปรี้ยวหน่อยนะหั่นนะ เดี๋ยวตัก เอ้ย ร้อนๆตักเยอะๆเลยตักกินให้หมดอ่ะ เพราะหม้อบ้านผมเดี๋ยวผมต้องหิ้วหม้อกลับ
ครับ
<laughs> ผมต้องหิ้วหม้อใบนี้กลับ หุงข้าวแล้วด้วยคุณสอน ตักเยอะๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลางวันก็กลับบ้านแล้ว นี่ตักมาอย่างนี้ นี่ครับ มาปรุง น้ำปลาใส่แล้วพริกนี่ก็เมื่อกี้หาพริกใหม่ๆไม่มีแล้ว พวกเอาพริกขี้หนูสวนที่ผมเตรียมไว้ใส่อันนี้ไป กินกับเมี่ยงคำสวนลุงสอนหมดแล้ว
อันนี้พี่ปลูกเองเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวเอาช้อนเอาจานแบ่งมาเดี๋ยวเรานั่งชิมกัน
เอาเป็นครับ
ไป เอาช้อนเอาจานแบ่งมาช้อนซุปช้อนกินไม่รู้ข้าวสุกหรือยังนี่ฮะ มาเดี๋ยวมาชิมกัน ครับ มาชิมกัน มานั่งทานอย่างเป็นทางการครับเพื่อนๆครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคือลุงสอน <laughs> สอนอะไรนะชื่อจริงชื่ออะไรสอน
อนุสรณ์นะ
อนุสรณ์นึกว่าสอนคีรีศรีประจวบเดี๋ยวก่อนอ่ะกำลังร้อนๆชิมให้ผมก่อนโอเคหรือยัง
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลย
ชิมก่อนจะเพราะเดี๋ยวจะปรุงเพิ่มนี่น้ำปลามะนาวอะไรยังอยู่นี่ไปเจอพริกขี้หนูสวนแล้วฮะ <laughs> เจอพริกขี้หนูสวนแล้วไปค้นครัวมา คนหรือยังคนหรือยังเรากินถ้วยใครถ้วยมัน กินร้อนๆแล้วก็ ถ้วยใครถ้วยมันช้อนใครช้อนมันแล้วนี่อันนี้ใส่กระดูกนะพี่เดี๋ยวเราชิมเลย เพิ่มเผ็ดไหม เดี๋ยวผมจะเอาพริกขี้หนูสวนเนี่ยตบลงไปอีกหน่อย มะนาวเราก็ อันนี้ไว้แล้ว อ่ะชิมแล้วจะได้ปรุงเพิ่มไง ถ้า นี่ครับอยู่ในสวนในไร่
นุ่มเลยจาน
ใช่ใช่มันคืนนึงแล้วนี่
ครับนุ่มเลยเนี่ย
อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆดูคลิปเพราะว่า คลิปนี้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะไม่มีจบเป็นตอนๆอะไรนะเพื่อนๆเป็นไงเอารสชาติก่อนซดน้ำเป็นไงดียังจะได้ปรุงเพิ่มให้ จะได้ปรุงเพิ่มให้ดียัง เผ็ดยังใส่พริกอีกไหม
นี่ การปรุงแล้ว
ปรุงแล้วแต่ว่าคนๆหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ ปรุงเพิ่มไง พี่ไม่เอาข้าวนะ กินกับน้ำเก๊กฮวยนั่นแหละ
อืมได้เลยจาน
ได้เลยนะอยู่นะ
เปรี้ยวเออ
อันนี้อยู่แล้วนะ
รสชาติจัดจ้าน
เดี๋ยวผมเติมน้ำปลาให้ผมหน่อย
ต้มในขาหมูต้องอย่างเงี้ยครับ
ใช่
คือ
เพราะอันนี้มันน้ำใส มันน้ำใสทีแรกผมคิดว่าผมจะ งั้นเก็บไอ้พวกนี้ลงไป อ่ะนี่ครับเพื่อนๆกินไปคุยไปเนาะ กับ แขกรับเชิญของผมคือ ลุงอนุสรณ์แห่งสวนตาสอนผมชิมนี้หน่อย โอ้โห แล้วก็ เห็นบอกว่าเมื่อกี้พูดค้างกันเรื่องอะไรไอ้มายงชิด
ครับผม
ลูกละ เนี่ยผมที่
ลูกละหนึ่งขีดครับ
ลูกละ1 ขีด1 ขีดนี่คือมาพอมันออกลูกมาพี่ก็เอาอะไรเอามีดไปขีดมันไว้ขีดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ คือชั่งกิโลครับแบบ
ชั่งกิโลได้ขีดหนึ่ง
ลูกขีด
อ๋อ
ถ้าเกิดแบบว่า
ฮะ
ถ้าเนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณ3 เดือนเนี่ย
อืม
แต่ต้อง3 เดือนนะอาจารย์
อืม
แล้วมีกระท้อนด้วยแล้วมันอยู่ที่กระท้อนมันพอๆกัน
อืม
กระท้อนลูกละ8 ขีด
อื
8 ขีดเหมือนกัน
กระท้อนพันธุ์ละปุยฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมอร่อยมาก
คุณตู่ไปตักข้าวมา
แล้วบอกว่า
ตักข้าวใส่จานเดี๋ยวมากินด้วยกันมันเดี๋ยวมานั่งเนี่ยเดี๋ยวก็เถิบมา
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวเรามีแขกมาอีกคน
อาจารย์ครับแล้วบอกว่า
ครับ
มันมีอีกพันหนึ่งนุ่มนิ่มซึ่งแบบ
กระท้อนเนี่ยนะกระท้อนเนี่ยนะ
เนื้อ ครับผมอร่อยมากแต่ลูกไม่ใหญ่
พี่ทานไปคุยไป
ครับผมลูกไม่ใหญ่แต่แบบว่า
อืม
อร่อยมาก ผมขายโล120
พันธุ์อะไรนะ
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มเพิ่งเคยได้ยิน
ครับผม
เพราะในตลาดเขามีอะปุยฝ้ายใช่ไหม
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกแต่ว่าของพี่นี่พันธุ์นุ่มนิ่ม
มีโปยฝ้ายมีอีล่ามีอะไรหลายอย่างแต่ผมนุ่มนิ่ม
อืม นุ่มนิ่ม
คือ
มันเป็นพันธุ์เฉพาะของย่านไหนมันมาเอาพี่เอามาอย่างไรประวัติของมัน
ใช่ครับ คือมันเป็นของเมืองนนท์แต่แบบว่าตอนที่ผมไปซื้ออีกรอบหนึ่งอ่ะ
อืม
เป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้ว
อืม
คือเจ้าของเขาขายที่ไปหมดแล้วเนี่ย คือมีต้นเดียวตอนนี้ผมมีต้นเดียวเนี่ยโอ้โห
แล้วอย่างนี้
อร่อยมาก
คน
คือ
มีใครรู้ไหม
อาจารย์ครับบอก
แล้วพี่ก็ขายได้ขายไหมไอ้พันธุ์นุ่มนิ่มเนี่ย
ขายครับ
มีต้นเดียวแล้วพอฤดูหนึ่งมันได้ผลผลิตเยอะไหมล่ะ
ก็ได้เยอะเหมือนกันครับ
เนาะได้กี่สักกี่สิบโล
ได้อะเป็น100 โลแต่บอกว่าเราขายสูง
พี่กระเถิบมาเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญคนคุณอ้อมมา
เออ
อ้อมมากระเถิบมาเนี่ยมานั่งกินด้วยกัน
ผมขายนุ่มนิ่มโล120
โล120
ครับผม
โลหนึ่งได้กี่ลูกนุ่มนิ่มเนี่ย
ประมาณ8 ลูก
ได้8 ลูก
ครับ
โอ้ คุณตู่หวัดดี FC ผมก่อน
เพิ่งตื่น
นี่ สามหนุ่มสามมุม
คือ
เอาเลยเอาเลยเนี่ยปรุงเดี๋ยวไม่ชอบ
คือ อาจารย์อร่อยมากนุ่มนิ่มคือบอกว่า
ปรุงเพิ่มได้ ชิมก่อนนะเขาปรุงแล้ว นี่มะนาวมีชิมก่อน
คืออาจารย์ครับบอกว่า
มันฟูไหม
คืออร่อยคือแบบว่า
อืม
ตัดลูกมันน่ะแล้วแบบแคะเหมือนขนมครกเลย
อืม อืม
ซึ่งแบบว่าไอ้ต้นอื่นน่ะไม่ได้แบบไอ้ พวกอีล่าพวกอะไรไม่ได้ไอ้พวกนั้นไม่ได้
ตรงนี้อร่อยเปรี้ยว
คือ คือ
เนื้อ
คือแคะแล้วเหมือนขนมครกเลย อาจารย์เข้าใจไหม คือแบบว่ามันติดเปลือกเลยบ่าคือพันธุ์อื่นเนี่ย ไม่ได้
เดี๋ยวแนะนำ สมาชิกท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ากล้องมา ไม่ใหม่หรอกถ้ามาที่นี่หรือเพื่อนอาจจะคุ้นตา รายงานตัว FC ผมหน่อยคุณชื่ออะไร
ผม ตู่บางกอกใหญ่ครับ
เขาดังในบางกอกใหญ่นะเนี่ย
ที่อื่นจบที่อื่นจบ
เดี๋ยว ที่อื่นจบ
นี่สัมภาร
เอาเป็นไงปรุงเพิ่มไหมของท่านอ่ะ เอาอะไรมะนาวน้ำปลาปรุงเลย นี่มะนาวอยู่นี่
ไม่ทานเปรี้ยว อืม
ไม่ทานเปรี้ยว
อาจารย์อร่อยมากนุ่มนิ่ม
ใช่อ่ะนอกจากนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มเนี่ยอาจารย์พอออกเนี่ยเขามาจองแล้ว คือแบบมาจองที่บ้านแล้วบอกว่า อัน ตรงนี้เอานะตรงนี้เอานะนะ
คนที่รู้ใช่ไหม
ครับผม
เป็นพวกไหนอ่ะ พวกที่เขารู้เนี่ยหรือเป็นพรรคพวกกันเคยกิน
คือแบบว่า ไม่ใช่ครับคือแบบว่า ผมเคยออกผมเคยออกเนี่ยไปแบบว่าออก
รายการ
ครับผมไม่ออกเลยเขาเรียกอะไร ผมลงโซเชียลอ่ะเออนะ
เว็บเพจ
ครับครับนะผมลงไป เขตของศาลแม่งบอกว่าเฮ้ยแม่งใช่เหรอบาง
โอ้ ยอย่าแม่งมึงสิ ไม่สุภาพ
โทษขอ คือแบบว่าเออผมพูด เออ
ได้
ภาษาสุโขทัยหน่อยครับว่า
สุโขทัยเป็น
ครับ
เดิมเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับผม กรุงเทพ
กรุงเทพนนท์นี่แหละอยู่ที่กระสวนติดสวนมาตลอด
ครับผม
อายุเท่าไหร่นะพี่โทษ
ปีขานนะฮะ
ปีขานเหรอไม่บอกเลยกลัวสาวๆ
ก็ 60 60
60ขึ้นแล้วแต่แข็งแรงมากแข็งแรงกว่าแต่คนนู้นนี่ โต๊ะเก้าอี้บางทีเนี่ยแบกอยู่คนเดียวเนี่ยเพราะ
ผมขึ้นมะพร้าวได้ฮะ
ทุกวันนี้เนาะ
ครับผม ขึ้นมะพร้าว แต่ตอนนี้ก็
คุณตูบอกรสชาติหน่อย
นี่ไอเนี่ยมันเปื่อยฮะ ขาหมูเปื่อยดี
ต้มข้ามคืน
อืมเปื่อย
กำลังดีอาจารย์
ขาหมูต้องกินอย่างเงี้ยเปื่อย
มันบอกว่าถ้าบอกว่าขาหมูถ้าเราบอกถ้าเปื่อยมากมันฮะมันจะยุ่ย
ใช่ใช่
ๆอืม
แบบ
นี่ผมตักตรงเนื้อเนื้อนะเนี่ย ตักตรงเนื้อเนื้อมาให้ พี่ทานหน่อย
ครับ เดี๋ยวผมมาเชิญบอกว่า FC ของอาจารย์มาดูแบบตอน
ครับ แต่ ต้องให้ผมไปถ่ายทำที่สวนก่อนสิเชิญ FC แต่ว่าไง
ครับผม
ก็พี่ก็ดูจังหวะแต่ที่อยากนำเสนอคุณตู่เนี่ยจริงๆอ่ะเขาซีกันแต่คุณตู่แนะนำว่าอยากให้ไปดูอะไร
เมี่ยงคำน้ำจิ้มเมี่ยงคำครับ
เมี่ยง ใช่
มันอร่อยรสชาติดี อย่างเราซื้อทั่วไปเนี่ยน้ำจิ้มยังไม่ใช่ โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่แม่ผม
อืม
อายุตอนนี้ก็87แล้วเขาบอกน้ำจิ้มต้องรสชาติอย่างนี้แม่ผมยังทานได้อยู่เมี่ยงคำนะฮะก็บอกอย่างเนี้ยรสชาติเมี่ยงคำเมื่อก่อนแม่ผมก็เคยขายเมี่ยงคำน้ำจิ้มที่กินของสวนลุงสรเนี่ยภรรยาก็ทำเนี่ย
อืม
ผมว่ามันใช่
รสชาติ
ว่ามันใช่มันไม่เหมือนที่เราซื้อ
อะไรนะ original นะ
นะไม่ได้เหมือนที่เราซื้อตามที่ทั่วไปมันเหมือนน้ำเชื่อมธรรมดา
พี่กินเยอะๆยังมีอีกนะยังมีอีกนะตักปรุงอีก
แต่นี่มันใช่เขาทำวัตถุดิบมันมีกระป๋อง
เออใช่ท่านพูดถูกเคยไปกินแล้วประมาณปุ๊บเอ๊ะมันเป็นน้ำใสๆเหมือนเคี่ยวน้ำตาล
นั่นแหละมันไม่เข้มข้นอย่างเขาบอกเขาใส่กระป๋องกะปิอะไรด้วยใส่ขา
อ่ะใส่อะไรมั่งใส่อะไรมั่งพี่
น่าเรา
อ่ะใส่อะไรมั่งนะ
เอาคร่าวๆก่อนนะ
น้ำจิ้มอ่ะคร่าวๆก่อน
เอากะปิย่าง
กะปิไปย่าง
กะปิมาย่างก่อน แล้วก็ พวกขา เนี่ยขากระย่าง
อืม
แล้วก็มาปอกมาย่างแล้วก็มาตำโอ้โห
อืม
ลำบากลำบาก
นี่ฮะเป็นที่มาผมขอ
ลำบาก ลำบาก
อาจารย์ปิยะหน้าไปถ่ายทำแต่ยังเป็นอาชีพหรือค้าขายได้
โอ้แล้ว
ของดีบางกอกใหญ่
เลยอ่ะ ครับ เอาไปฝากใครเฮ้ยรสชาติดีรสชาติดีนะฮะ
นี่ยังจะเชียร์เลยว่าเดี๋ยวเนี่ยประมาณใกล้ๆตรุษจีนเนี่ยจะมีถนนคนเดินเขตบางกอกใหญ่
อือหือ
เนี่ยของดีบางกอกใหญ่ต้องเอาไปออก
ใช่ เราชูได้เลยใช่ไหม
ผม เอาไปเขตบางใหญ่อะวันนั้นไปติดตามชุดหมด
อืม
เกลี้ยงเขาบอกมีอีกว่าไม่มีแล้วเพราะบอกว่า
ไปที่ไหนก็หมด ขอให้ลองได้ลองชิมเถอะ
อันนี้ไฮไลท์ของสวนลุงสรเมี่ยงคำนะฮะ เขามีฮะใบทองหลางยังมีอยู่
มี
อืม
มีหลายต้นด้วยใครที่ไม่เคย กินใบทองหลางลองทานดูสมัยโบราณใบทองหลางเนี่ย กินกับเมี่ยงคำใช่เลยครับ
อืม
และใบทองหลางก็กินอีกอย่างหนึ่งกับส้มตำเนี่ยใช่เลยครับ อร่อยมากของเขาบ้านลุงสอนที่มีเป็นสวนทึบ ยังมีใบทองหลางอยู่ในพื้นที่
ได้รางวัลเนี่ยใช่ไหม
ฮะ อันนี้ก็ถึงบอกอาจารย์ต้องไปถ่ายทำนะเดี๋ยวมันจะสูญไปนะ
นี่แล้วคุณบอกยังมีเมนูอะไรที่คุณอะไรปลากระดีปลาอะไรที่บอกอะไร
ปลากระดีเขียวหวานปลากระดีครับนี่
เขียวหวาน เคยได้ยินไหมเขียวหวานปลากระดี
เนี่ยเขียวหวานปลากระดีเอาเป็นตัวตับหัวออกกับไส้ออกใส่ทั้งตัว
อืม
นี่ฮะ จะเชิญอาจารย์ไปถ่ายทำแล้วมาถ่ายทอดว่าสิ่งที่เราเนี่ยปลากระดีเนี่ยทำอะไรกินได้บ้าง แล้วเรารู้
คุณสัญญากับ FC นะ
อ่า
นะลุงสอนเดี๋ยวเขาจะคอยติดตามดู
ได้ ได้ครับ
ฮะ
สูตรน้ำเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ เขียวหวานปลากระดี
เขียวหวานปลากระดี และอะไร ไอ อะไรนะกระท้อนพันนุ่มนิ่มถ้าออกเมื่อไหร่ ผมไปดู
อร่อยมากนุ่ม
มะยงชิดลูกละขีดไม่ได้เอาปากกาไปขีดไว้นะ
ใช่
คือลูกหนึ่งหนัก1 ขีด
คืออันเนี้ย
อืม
เนี่ยผมไม่ลงในเนี่ย คือผมไม่รู้จักเขาหรอก เขามาจากเขตคลองสานนะบอกเฮ้ยแม่งโม้เหรอวะ
อืม อืมอย่าแม่งอย่าแม่งเลย
โทษทีครับเนี่ย
อ่ะกินหมูกินหมู
เขามาดูผมไงบอกว่า
ครับครับ
เนี่ย
ลุงโมหรือเปล่า
ใช่
ที่ลงไว้ในเพจนะโมหรือเปล่าขอดูหน่อย
ครับ
แล้วไงเจอของจริง
ตอนนี้เลยเป็นเพื่อนกัน
อืม
และสนิทด้วยแบบเออตอนนี้แบบเขาเป็นผู้การแบงก์อยู่
อืม
เลยสนิท
เขาก็เลยจะ มาเอาอยู่เรื่อยแหละกระท้อน
ครับผมนะอยู่เขตคลองสาน
ก็โอเคกี่นาทีแล้วคุณตู่ตาดีๆเรานั่งคุยกันกี่นาทีแล้วเนี่ยเป็น11 นาทีเหรอ
อืม
อ่ะลุงสอนมีอะไรอีกไหมที่สวนคือวันนี้บรรยากาศเรามาที่สวนแล้วก็มีกูรูเรื่องสวนเรื่องผลไม้อะไรต่างๆแกมาเนี่ยเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะตามแกไปแกลุงสอนจะไปขุดอะไร
แล้วผมมีเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่า
อ่ะอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
อืม
เลาะรัชกาลเก้าเนี่ย ให้เมล็ด
อืม
พันมะม่วง
มะม่วงมาแล้วผมปลูกอ่ะ เนี่ย
พระราชทานมา
คือแบบว่า
พืชเม็ดพันธุ์พระราชทาน
ใช่
ไม่ใช่ครับแบบว่า
อืม ยังไง
ท่านแบบว่าท่านทานอยู่อะแล้วอ่ะท่านตัดผมอยู่
จริงเหรอ
แล้วอ่ะ ระหว่างตัดผมเนี่ย แล้วเขาให้แบบว่า คือคนแถวบ้านผมว่าเป็นคนตัดผมในหลวง
ครับ อืม
แล้วเขาให้เม็ดมาแล้วเขาก็ บ้านเขาไม่มีที่ปลูกเขาไม่ให้ผมปลูก
อืม
ต้นใหญ่ อร่อยมาก
ยังอยู่ กี่ปีมาแล้วเนี่ยปลูกมากี่ปีมาแล้วเนี่ย
ต้นใหญ่มากเลย
20 ปี
แล้วไปดู
ครับผมนะ
ต้องพาผมไปดูนะ
ครับ นะ
พี่อย่ากินน้ำมะตูมแล้วพูดแบบ แล้วเสร็จแล้วขับไปส่งบ้านวันนี้แล้วลืมหมด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับนะ
นัดผมหลายรอบแล้วเนี่ย
คือแบบ
วันนี้เลยผมเลยจับเอามาเซ็นสัญญาหน้ากล้อง
อร่อยมากเลยบอกว่า
คุณตู่คุณต้องนี่นะ
แต่ผมยังไม่รู้ว่ามะม่วงต้นมะม่วงลูกเนี้ยมะชื่ออะไรเพราะแบบในตลาดไม่มันไม่มี
เป็น ครับ เอางี้เราก็ไปถ่ายทำให้ดูต้นดูใบดูลูกแล้วก็ชิมแล้วก็บอกรสแล้วก็ถาม
อืมอืม
FC นี่แหละใครที่มีความรู้ เนี่ยลูกมันเป็นอย่างเนี้ย
แต่เหมือนเนี่ยเหมือนพิมพ์เสนมันแต่ไม่ใช่
นั่นแหละ
คือ
เราก็ให้คนมายืนยัน
ผมก็มะม่วงผมก็โอเค
ใช่ไหมท่านก็ชิมอ๋อมันหวานอมเปรี้ยวหรือมันหวานสนิทหรือมันหวานมันเปรี้ยวมันหวานอะไรกันเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาคอมเมนต์บอกว่า มันน่าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยลักษณะลูกเป็นอย่างนี้
ครับ
หัวเหลืองๆกินสุกหรือกินดิบที่
กินดิบ
กินดิบเหรออ๋อ ไม่ใช่มะม่วงกินสุก
ครับ
กินสุกแล้วไม่อร่อยสู้อะไรนะไหม
ครับแม่ครับ
ต้องกินเป็นประเภทมันเลย
แต่อาจารย์ แต่มะม่วงต้นนี้
ฮะ ฮะ
คือกินยากคือแบบว่ามันเหมือนกองสูงอะ ไม่ค่อยได้กินอ่ะ
อืม ไม่ค่อยออกลูก หรือไง
ถูกต้องครับไม่ค่อยออกลูกแต่บอกว่าเนี่ยแต่ได้กินอ่ะสอง ปีหนึ่งสองลำลูกแบบว่าโอ้โห
อืม
นะ
แล้วอร่อย
อร่อยมาก
พี่ก็อย่าพลาดถึงเวลาพี่ก็พาผมไป ก็นี่แหละครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องทำขาหมูแล้วมานั่งคุยกับลุงสร ดังนั้นเนี่ย เพื่อนก็ติดตามนะครับในบางกอกใหญ่มีของดีนี่ก็เป็นผู้นำชุมชนในเขตบางกอกใหญ่เป็นคนมาบอกผมว่าใช่ไหมว่ามาบอกช่องโดโด้พาเที่ยวอ่ะ
ของดีบางคน
คุณต้องไปดูนะ
ครับ
ในฐานะที่ท่านก็เป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมอยู่กับผมเนี่ยคุณตู่เนี่ย
ครับ
ลุงสรก็เป็นกรรมการอยู่ด้วย
ครับ
ชมรมคนรักบางกอกใหญ่ของเราด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นคลิปเนี้ยทำขึ้นมาว่า จับตัวลุงสรไปแล้วเอามาสัญญาเดี๋ยวเราพาไปดูในเขตบางกอกใหญ่เป็นไปได้ไงกลางเมืองหลวงมีสวนเป็นปอด
ถูกต้องถูกต้อง
เนาะ
ติดติดรถไฟฟ้าเลยครับ
ใช่
เนี่ย
มันรถไฟฟ้าได้ด้วยอ่ะโอเคนะครับคุณตู่เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเราก็กินกันหมดแล้ว
ตอนนี้เขามาให้170,000แล้วบอก
ครับ
วานหนึ่ง
นี่พูดแบบนี้จะคุณจะขายที่เหรอ
ไม่ พี่สาวพี่สาวต้องจะขายอยู่
ครับ
เพราะเขาไม่มีลูกไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรอันนั้นเป็นเรื่องของครอบครัวนะก็ว่ากันไปแต่ว่า
อย่าลืมนะครับไฮไลท์น้ำจิ้มเมี่ยงคำ
ใช่คุณตู่สรุปให้ผมหน่อย
ผมว่าถ้าอาจารย์ไปถ่ายทำเนี่ย เป็นอาชีพค้าขายของ FC ของเราได้เลยนะฮะ
อืม
ผมจะประสานเร็วๆนี้นะครับ
ใช่
แต่วัตถุดิบอะไรเราจะเตรียมการไว้ก่อนนะฮะเราจะถ่ายทอดให้พวกเรา
อืม
วิธีการทำน้ำจิ้มเมี่ยงคำ
ทำยาก
ทำมาถึงอร่อย นะฮะทำมาถึงอร่อยถึงมาใคร
อร่อยอร่อยอร่อยไม่อร่อยเนี่ย วันเมื่อวานจนถึงวันนี้เอามากี่ชุด
ชุดใช่ไหม
ที่เห็นอยู่ในงานน่ะ
ชุดใหญ่ชุดหนึ่งโอ้โหขายดี
6 ชุด
กินกันจนเบื่อคุณเดินมาตรงนี้มาหวัดดีกล้องแล้วผมจะปิดคลิปแล้วมาเดินมาคุณตื่นสายคุณ <laughs> มา วันนี้มาคุณมาหวัดดี FC ก่อน
เมื่อวานผมไม่ได้กินเลยเมี่ยงคำ
<laughs> รู้ยังมีอยู่ มาเยอะเป็นหลายชุด
มา จริงๆจะปิดคลิปแล้วมาหวัดดี FC ทักทาย FC แล้วก็ไปแล้วครับนี่สะพะโลพะเลมาหวัดดีครับงั้นก็ถ้าชอบอย่าลืม ทำอะไรให้ช่องโดโด้พาเที่ยว
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้ช่องโดโด้
กระดิ่ง
หัวขาดหรือเปล่าก็ย่อตัวนิดนึง <laughs> นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับมา
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
bye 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 นี่ หุงข้าวแล้วไม่มีหม้อทำข้าวต้ม
อืม
ผมอุ่นผมอะไรผมก็เลยเนี่ย
พี่ตู่
ข้าวหุงแล้ว
เมียนอนตี 5
อะไรนะนอนตี 5
ตีห้าตี 5:30
ไปป่วนอยู่ตรงข้าง
นี่
ป่วนอยู่ข้างห้องผมอะผมนอนไม่เสียงกรี๊ดมั่งเสียงกรี๊ดมั่งเสียง
สาว สาวสาว กลับ ไม่
หัวเราะนี่เขาหัวเราะอยู่ตรงนั้นน่ะดังเข้าไปถึงในห้องใช่ไหม
กลับทีละคนกลับทีละคน
โอ้ยปิดคลิปก่อนปิด
ไม่ ผมเข้าไปอาบน้ำ